CCI นะครับเป็นอีกหนึ่ง indicator ครับที่รายใหญ่เนี่ยไม่อยากให้รายย่อยนะครับทราบค่าพารามิเตอร์ที่เขาใช้ ก็ต้องมองว่า CCI นะครับเป็น indicator ที่เหมาะกับการเล่นสั้นนะครับ สิ่งที่จะต้องระวังเลยเนี่ยก็คือสัญญาณหลอกนั่นเอง แต่พี่ๆสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาที่รายใหญ่เนี่ยใช้ CCI นะครับความแม่นยำของเขาถึงเยอะ หรือว่าโอกาสที่เขาได้กำไรเนี่ยก็มีค่อนข้างที่จะมากนะครับคำตอบก็คือรายใหญ่นะครับเขามีค่าพารามิเตอร์ของเขาเนี่ยที่ไม่อยากเปิดเผยให้รายย่อยเนี่ยได้รู้กันนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ค่าพารามิเตอร์นะครับของรายใหญ่ที่มีการปรับมาแล้วนะครับในการใช้ CCI เนี่ยหาจุดซื้อนะครับแล้วก็เป็นจุดซื้อที่แม่นยำมากๆเลย แล้วบางทีนะครับถ้าสมมุติซื้อแล้วสัญญาณแนวโน้มของ CCI เขาเนี่ยยังไม่ตัดลงนะครับ เราก็ยังสามารถถือหุ้นต่อได้
เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกราฟแรกกันก่อนนะครับ หุ้นเทสลาครับ หุ้นเทสลาเป็นยังไง เราต้องสังเกต CCI กันก่อนครับ CCI นะครับ เส้นสีเหลืองเนี่ยคือเส้นโซน overbought นะครับ สีขาวเนี่ยคือโซนความแข็งแกร่งครับ สีฟ้าเนี่ยก็คือโซน oversold นั่นเอง overbought นะครับก็คือแรงซื้อเนี่ยมากเกินไปนะครับ จะต้องระวังเรื่องการย่อตัวลงครับ เส้นศูนย์กลางก็เป็นเส้นความแข็งแกร่งครับ ถ้า CCI ยืนอยู่ระหว่างช่วงเส้นศูนย์กลางหรือว่าเหนือกว่าได้เนี่ยก็ถือว่าแนวโน้มของเขาช่วงนั้นค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งครับผม Oversold นะครับก็คือแรงขายของเขาเนี่ยมากเกินไปนะครับ ก็อาจจะมีสัญญาณการกลับตัวเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าราคาเขาเนี่ยสามารถทะลุแนวต้านของตัว Oversold ได้นะครับ ตามหลักแล้วนะครับ เราก็จะใช้เส้นสีขาวไปวัดค่าความแข็งแกร่งของหุ้นครับ ถ้าเส้นสีแดงมีการทะลุขึ้นเส้นสีขาวมาเนี่ยก็จะเป็นจุดที่หุ้นเนี่ยเริ่มเข้าสู่โซนที่แข็งแกร่งแล้วนะครับ นักลงทุนบางคนนะครับก็อาจจะมีการใช้จังหวะช่วงที่แบบเส้นสีแดงครับตัดขึ้นเส้นสีเหลืองก็คือ จังหวะที่รายใหญ่นะครับลากราคากันเป็นจุดเข้าซื้อตามรายใหญ่ แต่จริงๆแล้วนะครับ จุดที่เส้นสีแดงตัดขึ้นเส้นสีขาวเนี่ยเราก็สามารถใช้เป็นจุดเข้าซื้อได้ด้วยครับ จากตัวอย่างกราฟตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามีจุดช่วงที่เส้นสีแดงครับตัดขึ้นเส้นสีขาวเนี่ยหลายครั้งเลย อาจจะเจอสัญญาณหลอกได้นะครับในจังหวะนี้ แต่ความเป็นจริงนะครับ ถ้าเรามองจากแนวโน้มของกราฟหุ้นเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราเข้าซื้อนะครับ จะมีแค่ 2 จุดเท่านั้นนะครับ ที่ว่าเป็นจุดที่เราเข้าซื้อแล้ว เราจะได้กำไรจากหุ้นตัวนี้นะครับ แต่ CCI ครับเขาเกิดสัญญาณตัดขึ้นกันเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายจุดเลย แล้วก็มีการตัดลงหลายครั้งด้วย สิ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงสัญญาณหลอกได้นะครับ ก็คือเราจะต้องมีการปรับค่าพารามิเตอร์ของ CCI นะครับ ให้เป็นแบบรายใหญ่ก่อน ค่าพารามิเตอร์ที่ผมจะปรับในวันนี้นะครับ ก็คือ 89 นั่นเองนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าหลังจากที่เราปรับค่าพารามิเตอร์มานะครับ เส้นแนวโน้มของ CCI เนี่ยเขาก็โอเคขึ้นนะครับ หลังจากที่เราปรับค่าพารามิเตอร์มานะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าจุดที่เขาตัดขึ้นกันจริงๆเนี่ยเขาจะมีแค่ 2 จุดนะครับ ก็คือจุดตรงนี้กับจุดตรงนี้นะครับ เราจะใช้จังหวะในตอนที่เส้นสีแดงนะครับตัดขึ้นเส้นสีขาวเป็นจุดเข้าซื้อเนาะที่เราไม่ใช้ตอนที่เส้นสีแดงเนี่ยตัดขึ้นเส้นสีฟ้าเป็นจุดเข้าซื้อนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยสัญญาณของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับตอนที่ตัดขึ้นเส้นสีฟ้าในโซน oversold เนาะถ้าถามว่าเส้นสีแดงตัดขึ้นเส้นสีฟ้าเนี่ยเป็นจุดเข้าซื้อได้ไหมสามารถใช้เป็นจุดเข้าซื้อได้ครับแต่ทางที่ดีควรมีสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นนะครับเราถึงจะมาใช้ตรงเส้นสีแดงตัดขึ้นเส้นสีฟ้าเนี่ยเป็นจุดเข้าซื้อครับผม จุดแรกนะครับถ้าเราเข้าซื้อแล้วเนี่ยเส้นสีแดงเขาไม่หลุดในส่วนของแนวรับเส้นสีขาวนะครับเราก็สามารถถือหุ้นเนี่ยไว้ต่อได้เลยเราสามารถถือหุ้นทำกำไรตามแนวโน้มของ CCI ได้นะครับถ้าสมมุติว่าเขามีจังหวะในการตัดลงมาเนี่ยเราก็ค่อยมาแบ่งขายหุ้นออกได้ครับผม เราแบ่งขายหุ้นไปเราก็สามารถซื้อหุ้นเนี่ยเพิ่มได้นะครับในตอนช่วงที่มีสัญญาณจุดซื้อเนาะ ถ้า indicator มีสัญญาณจุดขายมาให้เราขายเนี่ยเราก็ควรที่จะขายไปก่อนนะครับอย่ากลัวเรื่องการขายหมูเนาะเพราะว่าถึงเราขายไปเนี่ยเราก็ได้กำไรมาส่วนหนึ่งนะครับแล้วเราค่อยเอาเงินมาซื้อหุ้นเพิ่มก็ได้ถ้าเขาเกิดสัญญาณจุดซื้อเพิ่มเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเช่นหลังจากที่เราขายไปปุ๊บตรงนี้นะครับราคาเขา sideway อยู่พักหนึ่งแล้วก็มีการตัดขึ้นนะครับของเส้นสีแดงกับเส้นสีขาวเนี่ยเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเราก็ค่อยมาซื้อหุ้นเพิ่มนะครับทีหลังได้แล้วเราก็ถือหุ้นไปต่อเนี่ยตามแนวโน้มได้เลย ก็ต้องมองว่าพอเราปรับสัญญาณ CCI ของหุ้น Tesla มานะครับเราก็จะเห็นได้เลยว่าแนวโน้มของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยหลังจากที่ ก่อนหน้านี้นะครับสัญญาณเส้น CCI ของ Tesla เนี่ยที่ยังไม่ได้มีการปรับค่าพารามิเตอร์นะครับสัญญาณหลอกค่อนข้างที่จะเยอะมากแต่พอเราปรับปุ๊บ สัญญาณเขาดียิ่งขึ้นเห็นจุดซื้อจุดถือหุ้นเนี่ยได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องของสัญญาณหลอกเลยสิ่งสำคัญในการใช้ CCI ครับขอแค่เราปรับค่าพารามิเตอร์ให้ถูกต้องนะครับหลังจากนั้นเนี่ยการเล่นหุ้นของเราก็จะเป็นเรื่องง่ายเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกราฟหุ้นตัวต่อมากันนะครับหุ้น AAPL หรือว่าหุ้น Apple นะครับหุ้นตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าราคาของเขาเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเลยนะครับจาก120นะครับขึ้นมาเป็น197เลย อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างกราฟของหุ้น Apple ที่ว่ายังไม่ได้มีการปรับค่าพารามิเตอร์นะครับถ้าเราดูเส้น CCI กันเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเขามีการตัดขึ้นตัดลงกันเนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วก็หลายครั้งมากเลย สิ่งสำคัญในการใช้ CCI นะครับก็คือเราจะต้องปรับค่าพารามิเตอร์ให้ถูกต้องด้วยคือถ้าเราปรับไม่ถูกเนี่ยเราอาจจะเจอสัญญาณหลอกเนี่ยหลายครั้งเลยอาจจะมีการถือหุ้นไปอยู่ๆราคาขึ้นต่อแต่เส้น CCI ตัดลงถ้าเรา ไม่รู้เราไปเผลอขายเนี่ยเราก็พลาดโอกาสที่จะกำไรได้นะครับถ้าเราปรับค่า CCI ให้ถูกต้องนะครับเราถือหุ้นตามแนวโน้มของ CCI แล้วก็มีโอกาสที่จะกำไรมากกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดู หุ้น Apple นะครับตอนที่มีการปรับค่าพารามิเตอร์กันก่อน พอเราปรับค่าพารามิเตอร์หุ้น Apple เสร็จนะครับตอนปรับมาอยู่ที่ 89 นะครับเส้น CCI นะครับสัญญาณเขามั่นคงแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเราจะเห็นจุดซื้อนะครับของหุ้น Apple เนี่ยแค่จุดเดียวนะครับก็คือจุดช่วงตอนที่ เส้นสีแดงนะครับตัดขึ้นเส้นสีขาวตรงนี้นะครับผมหลังจากที่เขาตัดขึ้นมาครับเป็นยังไงราคาของแท่งเทียนนะครับเขาก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลย จากช่วงที่ว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เรายังไม่ได้ปรับนะครับเป็นยังไงสัญญาณความต่างของเขานะครับต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย ก่อนหน้านี้นะครับตอนราคาขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสัญญาณเขาตัดขึ้นตัดลงตัดขึ้นตัดลงแบบว่าค่อนข้างที่จะมั่วมากเลยนะครับถ้าเราปรับมาปุ๊บสัญญาณเขาก็ชี้ไปในทางทิศทางขึ้นตอนที่ว่าเราเห็นจังหวะที่รายใหญ่เนี่ยลากราคาหุ้นตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม ถึงจุดซื้อตรงนี้นะครับอาจจะช้ากว่าตอนช่วงที่ว่าเขามีการตัดขึ้นเส้นสีฟ้านะครับจุดซื้อตรงเส้นสีฟ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดซื้อแรกได้เหมือนกันแต่ว่าจุดซื้อที่2นะครับก็จะถือว่าค่อนข้างแม่นยำมากกว่านะครับตรงที่ว่าเขาขึ้นมาอยู่เหนือตรงค่าเส้นความแข็งแกร่งของ CCI แล้วนั่นเองนะครับผม แล้ว CCI ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีสัญญาณให้เราเนี่ยถือหุ้นได้นะครับตอนช่วงที่รายใหญ่เนี่ยลากราคานะครับก็คือตอนที่เส้นสีแดงนะครับตัดขึ้นเส้นสีเหลืองแล้วยืนอยู่เหนือเส้นสีเหลืองได้นะครับก็จะเป็นจังหวะที่ดีในการถือพร้อมกับตอนช่วงที่รายใหญ่เนี่ยลากราคานั่นเอง ในการเล่นหุ้นนะครับถ้าเลือกใช้ indicator ถูกปรับค่าพารามิเตอร์ให้ถูกนะครับแล้วมีจังหวะตอนช่วงที่ว่าเราสามารถถือหุ้นพร้อมกับรายใหญ่ตอนที่เขาลากราคาไปได้เนี่ยโอกาสที่เราจะได้กำไรครับก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ หลังจากที่เรียนเนื้อหากันไปนะครับเรามาดูฝึกวิเคราะห์หลังจบคลิปกันบ้างนะครับคำถามคือถ้าราคาหุ้นนะครับเริ่มย่อลงแล้ว CCI ย่อลงตามนะครับเราควรที่จะขายหุ้นที่จุดไหนนะครับถ้าสมมุติว่าขายตอนที่เส้นสีแดงตัดลงเส้นสีขาวนะครับคอมเมนต์111ครับ ถ้าขายตอนที่เส้นสีแดงตัดลงเส้นสีเหลืองก็คอมเมนต์222เข้ามาได้เลยนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคหาจุดซื้อด้วยค่าพารามิเตอร์ของรายใหญ่นะครับสิ่งสำคัญเลยเนี่ยก็อย่าลืมดูในเรื่องของ Divergence ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับแล้วถ้าพี่ๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยก็สามารถกดติดตามเอาไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเรานะครับ